สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ 30 นาทีต่อจากนี้นะคะ สาระความรู้และความบันเทิง จัดแน่นเต็มอิ่มให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ ชมกันสดๆ ผ่านหน้าจอช่อง 3 กด 33 ผ่านมือถือกด 3plus ได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับลูกแก้ว คุณจอยและน้องแจ็คกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ากลัวมากเลยฮาวิน
อุ้ย
อะไรคะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ปกติ
นี่แต่งหน้าแล้วนะคะ ค่ะ
พูดถึงในโซเชียลนี
อ๋อ เป็นนาง
วันนี้เป็นนาง
่
กวัก
กวัก
ใช่ติดตาม
กวักเอยกวักใจ
ใช่ กวักเธอเข้ามา
เอ้ย พูดถึงวันนี้วันที่ 31 นะคะ หลายๆคนก็ทราบกันดีว่าเป็นวันฮาโลวีนใช่
ค่ะ
ใช
ไหม
่
เดี๋ยววันนี้เลิกงานก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะไปปาร์ตี้สังสรรค์กันนะคะ แต่ว่าทางกทมเองค่ะ ก็ได้แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ พร้อมกับการออกมาตรการนะคะ เพื่อรักษาความปลอดภัย สั่งห้ามไม่ให้จุดพลุนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้ค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงมาตรการการรับมือความปลอดภัยช่วงวันฮาโลวีนนะคะโดยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุไฟไหม้รวมถึงทางหนีไฟและยาเสพติดด้วยเนื่องจากเทศกาลแบบนี้นะคะจะมีประชาชนมาร่วมงานกันค่อนข้างเยอะรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็มีเพิ่มขึ้นและไม่ใช่แค่วันฮาโลวีนวันนี้เท่านั้นนะคะยังรวมไปถึงวันลอยกระทงที่ตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ด้วยโดยจุดหลักๆนะคะที่คาดการณ์ว่าจะมีผู้คนมารวมตัวกันเยอะก็คือวัดอรุณคลองผดุงกรุงเกษมและสะพานพระราม 8 นะคะทางกรุงเทพจึงต้องกำกับดูแลคนเข้าออกพื้นที่อย่างเข้มงวดและในวันงานนะคะจะมีทีมงานคอยตรวจพื้นที่อยู่ตลอดซึ่งเชื่อว่าจะสามารถช่วยควบคุมไม่ให้เกิดความหนาแน่นได้มากเกินไปนะคะรวมถึงยังตรวจสภาพเครื่องเล่นโป๊ะท่าน้ำและอุปกรณ์ต่างๆที่นำมาประกอบในพื้นที่จัดงานด้วยค่ะสำหรับเย็นนี้ใครจะไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนที่ไหนก็อยากจะให้ดูแลตัวเองให้ดีนิดนึงพอเราเข้าไปในสถานที่ที่มันอาจจะคับแคบหรือว่าเป็นสถานที่ที่ปิดเนี่ยก็ให้มองหาทางหนีไฟไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เผื่อเกิดเหตุที่เราไม่คาดฝันจะได้มีสติแล้วก็หนีออกมาได้ทันนะคะ
ใช่ และไม่ใช่แค่ที่ไทยนะคะต้องบอกว่าคนไทยในทุกๆที่เลยไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกอย่างเช่นล่าสุดค่ะสถานทูตไทยในเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ก็ออกมาเตือนคนไทยให้หลีกเลี่ยงการฉลองฮาโลวีนในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านเป็นจำนวนมากค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลค่ะได้ออกมาแจ้งเตือนคนไทยในเกาหลีนะคะบอกว่าให้คนไทยในเกาหลีเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลฮาโลวีนค่ะที่อาจจัดขึ้นในสถานที่ต่างๆของเกาหลีในปีนี้หรือหากจะเข้าร่วมเนี่ยก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการไปรวมตัวอย่างสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านนะคะหรือสถานที่ที่มีฝูงชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากที่อาจเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นได้ค่ะอย่างการล้มทับกันของฝูงชนที่เบียดเสียดนะคะทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในการฉลองงานฮาโลวีนนั่นเองโดยถ้าหากรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในสถานที่นั้นๆเนี่ยก็ขอให้รีบหาทางหลบออกมาจากสถานที่ดังกล่าวอย่างรวดเร็วที่สุดเลยค่ะสำหรับคนไทยในเกาหลีนะคะทางสถานทูตไทยในเกาหลีก็ได้แจ้งว่าถ้าหากต้องการความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะฝ่ายกงศูนย์สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลนั่นเอง
อืม
ใช่แล้ว
เที่ยวอย่างมีสติและปลอดภัยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะอืม
ถูกต้องและแน่นอนว่าเทศกาลต้องมาพร้อมกับการเตือนภัยอย่างที่เมื่อกี้ก็เตือนไปแล้วอันนี้เป็นการเตือนจากตำรวจไซเบอร์กันบ้างค่ะเพราะว่าเตือนทุกคนนะคะให้ระวังมิจฉาชีพเพราะว่าพอเป็นฮาโลวีนปุ๊บยังไงมีการแจกแลกแถมโปรโมชั่นต่างๆบางทีนะคะอาจจะเป็นการล้วงข้อมูลส่วนตัวของคุณก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ในเทศกาลฮาโลวีนนะคะร้านค้าต่างๆแน่นอนค่ะว่าจะต้องจัดโปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลซึ่งอาจจะมีมิจฉาชีพนะคะแอบแฝงใช้โอกาสนี้อยู่เหมือนกันค่ะโดยทางตำรวจไซเบอร์นะคะเขาก็ได้ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังการขายสินค้า ต่างๆนะคะในโลกออนไลน์การซื้อขายสินค้าต่างๆในโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการสร้างเพจร้านค้าปลอมหรือว่าเป็นการแบบว่าเพจที่พักปลอมโดยมักจะขายสินค้าหรือว่าบริการนะคะในราคาที่ต่ำกว่าปกติอ้างว่าเป็นโปรโมชั่นในช่วงฮาโลวีนพร้อมให้เรานะคะลงทะเบียนด้วยการกรอกข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นชื่อนามสกุลที่อยู่วันเดือนปีเกิดหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรประชาชนรวมถึงข้อมูลทางการเงินด้วยซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะถูกลวงเอาข้อมูลส่วนตัวให้กับมิจฉาชีพทั้งนี้นะคะยังได้แนะนำค่ะว่าก่อนที่เราจะซื้อของเนี่ยอยากจะให้ตรวจสอบให้ดีก่อนทางที่ดีนะคะให้ติดต่อซื้อสินค้ากับบริษัทโดยตรงไม่ซื้อสินค้าที่ราคาถูกจนผิดปกติเราก็ต้องระวังเว็บไซต์ปลอมด้วยและที่สำคัญค่ะระวังลิงก์ที่แนบมาพร้อมกับอีเมลหรือว่าข้อความสั้นหรืออย่าง SMS นั่นเองบางทีมาถึงปุ๊บ
ข้อความสั้น
งงกดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
เช็คก่อน
แต่จะบอกว่า หลังๆมาเนี้ยมันหาย
มันเยอะใช่ไหม
มันเยอะ
มันเนียนเหรอ
แล้วมันเนียนมากเพราะว่าล่าสุดนี่เพื่อนก็คืออยากจะแบบว่าไปท่องเที่ยวฮาโลวีนก็ดู
อืม
ที่พักเพจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกลายเป็นว่าเพจที่ดูเหมือนจริงมากคนกดไลค์เยอะมีการไลฟ์สดในเพจ
อืม อา
เฮ้ย
ทุกอย่างเหมือนจริงเลยจองแล้วด้วยแล้วไม่ได้มีการลดราคานะแต่คืออยากไปที่นี่มาก
ค่ะ อืม
ไปถึง reception บอกไม่มีการจอง
อุ๊ย
ใช่นี่ก็งงเหมือนกันว่าอุ๊ยแล้วถ้าสมมติเราโทรแล้วโทรผ่านเพจก็ไปเจอมิจฉาชีพอยู่ดี
ก็หลอกอยู่ดี
ก็หลอกอยู่ดีไกลด้วยไงมันตรวจสอบยากอ่ะ
เออ อื
โอเค ตายแล้วต้องดูให้ดี
ไม่รู้จะระมัดระวังยังไงเนาะ
จริงท้อค่ะฟังแล้วก็ท้อ
ผีน่ากลัวน้อยกว่าคนเยอะเลยช่วงนี้
ใช
ใช่จริงค่ะ
่เออ
ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมในวันฮาโลวีนนะคะอย่างที่สยามนี่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการจัดกิจกรรมค่ะงานสยามฮาโลวีนปิดสยามมันสยองค่ะ สยามฮาโลวีนปิดสยามมันสยองนะคะเป็นกิจกรรมที่ทางคลื่นวิทยุเฟล็ก 104.5 จัดขึ้นนะคะหลายคนก็แต่งแฟนซีเป็นผีออกไปร่วมงานกันอย่างสนุกสนานค่ะในงานก็จะมีการออกร้านต่างๆรวมถึงการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องๆวงโซล่าของเรานั่นเองค่ะบอยกรุ๊ปที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในไทยนะคะก็มีโอกาสได้ไปร่วมโชว์ด้วยแล้วก็เป็นวงเปิดค่ะจัดเต็มกับเพลงพิเศษถึง3โชว์ค่ะแน่นอนว่าต้องมีเพลงเดบิวต์อย่าง Girlfriend ด้วยความที่น้องๆขึ้นโชว์เป็นวงแรกก็คือขึ้นตอนเที่ยงไปเลยจ้า
อือหือ
แดดนี่กำลังดีเลยสมกับชื่อวงโซล่าด้วยนะคะศิลปินแฟนคลับแล้วก็เหล่า Sunflower ทั้งหลายก็สู้ไม่ถอยใส่เต็มทั้งบนแล้วก็ล่างเวทีรับความสุขกันไปแบบเต็มๆค่ะ
หลังจากโชว์จบนะคะน้องๆก็มีโอกาสได้รวมพลกับเหล่าแฟนคลับด้วยซึ่งครั้งนี้ก็มีแฟนคลับใหม่ๆด้วยนะไปรอเจอแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆเยอะมากๆเลยเรียกว่าโซล่าของเราเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
ยังไม่พอค่ะถึงหนุ่มๆจะไปร่วมงานตั้งแต่เที่ยงแต่เขาก็อยู่ยาวจนถึงค่ำเลยเพื่อร่วมกิจกรรม Random Dance ค่ะโดยนอกจากจะไปร่วมกิจกรรมแจมเต้นเพลงคนอื่นแล้วนี่ก็ยังเป็นครั้งแรกนะคะที่กิจกรรม Random Dance ในสยามเนี่ยเปิดเพลง Girlfriend ของโซล่าให้ทุกคนออกมาร่วมเต้นกันด้วยซึ่งทั้งน้องๆทั้งแฟนคลับก็สนุกสนานจอยๆกันแบบเต็มที่เลยจ้า
นั่นแค่กิจกรรมวันเสาร์นะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ค่ะโซล่าก็ไม่พักไปร่วมกิจกรรมฮาโลวีนกันต่อนะคะ
ไปต่อ
ในงาน Melloween Party บนเวที Mellow Pop Showcase 2023 at Idol Exchange ครั้งที่ 4 ค่ะที่ MBK นะคะ และถึงแม้ว่าจะเพิ่งเจอกันไปวันเสาร์แต่เหล่า Sunflowers ก็คือตามไปให้กำลังใจน้องๆ 2 วันติดเอาเป็นว่าหนุ่มๆโซล่าคือปลื้มสุดๆเลยล่ะจ้า
อืม
สวัสดีครับ We are Solar บอกเลยครับว่ามันมากครับผมสองวันนี้พวกเราสนุกกันมากๆเลย แล้วเราได้แบบแต่งหน้าเป็นผีแต่งเป็นอะไรเป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็มันมากๆครับ
พวกเราก็ได้มีโอกาสไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการ Random Dance ด้วยครับ ก็บอกเลยว่ามันแล้วก็สนุกมากๆเลยครับ ผมแบบ ออกหลายเพลงมาก <laughs> ที่ฝึกเอาไว้ได้ใช้แล้ว
ถ้าไปย้อนดูคลิปก็จะรู้ว่าพวกเรา สนุกกันมากๆ แล้วก็ยิ้มแจ่มใสมากทุกอย่างคือเวทีของเรา
ก็ฝากติดตามพวกเราได้นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียนะครับแค่พิมพ์คำว่า Solar Official เลยครับก็จะสามารถเจอพวกเราได้ในทุกๆที่เลยครับโดยเฉพาะใน YouTube นะครับเราจะคอยอัปเดตตลอดว่าเวลาเราทำอะไรเบื้องหลังอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีข่าวสารทุกอย่างออกมาทาง Twitter ด้วยนะครับก็ make sure นะครับที่ไป follow แล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ
คิดว่าวิ่งงานเยอะแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่หมดนะ
อ่ะ
เพราะว่าพอลงจากเวทีงาน Halloween Party ที่ MBK แล้วเนี่ยหนุ่มๆโซล่าก็คือไปมอบความสุขกันต่อค่ะ ที่ไทยโกสเตชันที่เอสพลานาดรัชดา ซึ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าแฟนคลับก็คือตามไปจาก MBK ไปกันที่เอสพลานาดกันต่อ
ไปอีก
เห็นแบบนี้นะคะหนุ่มๆทั้ง
ค่ะ
13 คนก็เลยบอกว่าพลังเต็มเปี่ยมจัดเต็มความสนุกยิ่งกว่าเดิมเหงื่อไหลใครย้อย
อืม
แต่ก็ไม่มีการบ่นใดๆทั้งสิ้น
<chuckles>
ถือว่านะคะเป็นฮาโลวีนที่มอบความสุขให้ทั้งศิลปินแล้วก็คนที่มาร่วมงาน
ชื่นใจ ใช่
ใครที่อยากจะไปติดตามน้องๆวงโซล่าบอกเลยเดือนนี้เดือนหน้างานเขาแน่น
ค่ะ
แน่นทั้งเดือนก็สามารถไปติดตามทางช่องทางโซเชียลมีเดียของโซล่าได้เลยนะคะอยากจะไปเชียร์ที่ไหนไปเป็น
อืม
Sunflower กันได้เต็มที่เลย
ใช
ให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆด้วยนะคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีเรื่องราวมาอัปเดตกันนะคะในวงการบันเทิงของเรานั่นคือการทำโปสเตอร์ละครใหม่ของช่อง
่
3 ค่ะกับละครพีเรียดยี่หวาด่าต่างการประกบคู่กันครั้งแรกของพลณวัฒน์และอแมนดาอับดัมช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที โคโลชัว ดาลี่ Double Action Fresh Protect ใหม่ Isuzu D-Max
เริ่มต้นข่าวบันเทิงของช่วงนี้นะคะเมื่อกี้เพิ่งดูใน Instagram เลย
อื
สำหรับคู่นี้ที่แบบว่าโอ้โหเป็นคู่ที่แซ่บมาก
ม
ใช
จริงๆ
ค่ะ
่
ก็คือน้องคิมเบอร์ลี่นั่นเองอะอัปเดตเรื่องราวการแต่งงานกันหน่อยค่ะ เตรียมจะจัดงานแต่งงานที่ไทยนะคะในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะสำหรับคู่รักหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ซึ่งงานนี้คิมบอกว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะว่ามี organizer มือโปรอย่างพี่ก้องปิยะช่วยดูแลแล้วก็มีพี่ๆที่รักและเอ็นดูยื่นมือมาช่วยกันดูแลเพียบเลยค่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือเตรียมตัวสวยๆรอวันงานอย่างเดียวอุ๊ยดีจังเลยอะเนาะ
อืม อืม
แต่ที่ดูเหมือนว่าจะทำเอาเธอเหนื่อยหน่อยก็คือเรื่อง เรือนหอ
เรือนหอใช่ไหม
ที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ใหม่น้องคิมบอกว่าพอเข้าไปอยู่จริงๆเนี่ยรู้สึกว่ามีอีกหลายอย่างเลยที่ต้องตกแต่งเพิ่มเติมเมื่อวานเธอไปร่วมงานบ้านและสวนแฟร์ 2023 ค่ะก็เลยถือโอกาสนี้ให้หมอช้างเนี่ยแนะนำเคล็ดลับการเสริมฮวงจุ้ยให้ปังหน่อย
อืม
เพื่อจะได้เอาไปปรับใช้กับที่บ้านนะคะเพราะเห็นเป็นสาวทันสมัยแบบนี้เนี่ยน้องคิมบอกเลยว่าเชื่อเลยเชื่อสุดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะไปฟังเสียงน้องคิมหน่อยค่ะ
อืม
ปรับค่ะ มันโล่งมากเลยตอนนี้ <laughs> คือแบบพูดแล้วเสียงก้องไปหมดเลยเราก็เลยแบบ มันโหลงเหลงมันไม่ชินมันยังไม่ homey เท่าไหร่ก็เนี่ยแหละค่ะพอดีเลยก็อยากจะตกแต่งเพิ่ม ตอนนี้หลักๆก็มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแหละค่ะว่าจะวางตรงไหนโซฟาชุดนี้ห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแต่งสีเข้าไปให้มันดูแบบ ดูมีดีไซน์มากกว่านี้เพราะตอนนี้มันแบบค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็เรียบไปหมดเลยอะค่ะ คือเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มั้งคะเชื่อเรื่องดวงดาวเชื่อเรื่องแบบดินน้ำลมไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตรงนี้มันไม่ถูกกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคน ก็เป็นสิ่งธรรมชาติเนาะแล้วก็ เราก็ต้องให้ทุกอย่างมันสมดุลแล้วก็ balance ค่ะในบ้านอะไรเงี้ยหลักๆของคิมอาจจะดูเป็น แบบเราอยู่ได้จริงๆด้วยอะค่ะคือไม่อย่างที่หมอช้างบอกว่าคือไม่ใช่ตามเขา 100% นะคะแต่ว่าต้องอยู่พื้นฐานความเป็นจริงด้วยสมัยมันเปลี่ยนยุคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความโฟกัสเนาะ
ใช่
ดิฉันไม่รู้เลยเขาพูดอะไรดิฉันมองแต่แหวนเขาเมื่อกี้
มัน
เม็ดโตโต
<laughs> สว่างใช่ไหม
กระแทกตาเปรี้ยงเลยนะ
สว่างกระแทกตาไปหมดนี่ขนาดผ่านเลนส์กล้องแล้วนะ
<laughs>
นะคะอ่ะพามาดูบรรยากาศการทำโปสเตอร์ละครเรื่องใหม่ของทางช่อง 3 กันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องนี้นะคะสำหรับยี่หวาดาตังนะคะ เป็นการประกบคู่กันครั้งแรก เป็นเคมีใหม่ๆนะคะ ระหว่างคุณพลณวัฒน์แล้วก็คุณอแมนดาออบดัมค่ะ ยี่หวาดาตังนะคะ เป็นละครแนวโรแมนติก แอคชั่น ดราม่า แฟนตาซีครบรส ผลงานจากค่าย My at Work ค่ะ โดยผู้จัดนะคะ คุณแป๊บนาริศแล้วก็ผู้กำกับอย่างพี่คุ้ยทวีวัฒน์ค่ะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมสร้างหนังเรื่องธี่หยดกำลังปังมาก ๆ ในตอนนี้เลยนะคะ และอย่างที่บอกไปค่ะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยได้คุณพลแล้วก็คุณอแมนดา แต่ก็ยังมีนักแสดงฝีมืออีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณป๋อณัฐวุฒิคุณชายชาตโยดม คุณแชมป์ชนาทิพย์แล้วก็อีกหลายคนเลย ถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยต้นรัชกาลที่ 5 ว่าแต่ละครเป็นแนวไหนอะไรยังไงเราไปถามพระนางกันค่ะ
ก็ได้รับบทเป็นยี่หวาค่ะ
รับบทเป็น
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยม ชื่อเยี่ยมครับเยี่ยม character ของตัวเยี่ยมนะครับก็จะคือเป็นลูกของกำนันนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มันจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันจะทำให้ความคิดของเยี่ยมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับผมเป็นแบบจากด้านสีขาวๆเลยนะครับเป็นด้านที่แบบมืดเลย
ของด้าก็จะมีคุณพ่อที่เป็นโจรแต่เป็นโจรดีที่ปล้นคนที่ไม่ดีค่ะเราก็จะอยู่ในชุมเสือที่อยู่ท่ามกลางผู้ชาย เยอะมากๆเราก็เลยจะเป็นผู้หญิงที่จะมีความกากันหน่อยมีความแก่นๆจะเป็นแบบดื้อเงียบ
ก็คือติดตามผลงานเขาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอจริงก็แบบเฮ้ยต้องเล่นกับเขาอะไรเงี้ยก็แอบตื่นเต้นนิดนึงแต่พอได้เวิร์กช็อปเริ่มละลายพฤติกรรมเขา ทำการบ้านมาดีด้วยแล้วก็แบบว่ารู้สึกเขาเก่ง นี่แต่เขาจะมีท่าประจำที่เขากล้ามเนื้อเขาจำอ่ะท่าสะบัดผมของเขาครับ เนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะเขาต้องเป็นแบบเป็นสาวแก่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย งานทุกคนแบบว่าตั้งใจทำ research มากๆนะผมหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็รวมถึงความบันเทิงด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเพราะว่าใกล้จะเปิดกล้องแล้วค่ะยี่หวาดาตังนะคะ
ใช่
ยี่หวาดาตังนางเอกชื่อยี่หวาดาตังคืออะไรเอ่ย
อ่ะเรา
อืม
ต้องรอติดตามนะ
ติดตาม
<laughs>
ต้องรอติดตามกันนะคะเป็นเคมีใหม่ๆเมื่อกี้เขาพูดคุยกันก็ดูแบบน่ารักนะ
รอติดตามกันส่วนคืนนี้พลาดไม่ได้อีกแล้วค่ะพรหมลิขิตกับคุณเมื่อวานก็
นะคะติดตาม
อืม
เรตติ้งดีปังๆอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้เรื่องราวก็เข้าสู่ยุคพระเจ้าท้ายสระนะคะมีการเปิดตัวละครใหม่ก็คือแก๊งอนุญาบอยแบนด์นี่แหละค่ะแต่ว่าสิ่งที่ต้องลุ้นก็คือเรื่องของคนหน้าเหมือนอย่างแม่พุตานกับแม่การะเกดเนี่ยจะได้เจอกันหรือยังก็ต้อง
อ่า อืม
ลุ้นไปพร้อมกันคืนนี้นะคะในเรื่องก็มีตัวแทนคนดูด้วยนะอย่างพี่ผินพี่แย้มเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะแม่พุตานใช่ไหมใช่ไหมนะ
อืมอืม
ใช่ไหมนายการะเกดไหมนายคนแรกของตัวเองหรือเปล่านะคะเพราะว่าบุคลิกต่างๆเนี่ยมันดูใช่ไปหมดอันนี้ก็ต้องตามลุ้นกันต่อนะคะส่วนอเจ้าคนไหนดูแล้วอินมากอยากจะเชิญชวนไปร่วมงานนี้ค่ะเยือนตลาดพรหมลิขิตสวมจริตอเจ้าไปพบปะกับทีมนักแสดงกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะพร้อมกับเดินเที่ยวตลาดซึมซับกลิ่นอายย้อนยุคนะคะเยือนเรือนออกยาวิสุสาครพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษอีกมากมายที่ซีคอนสแควร์ฮอลล์ชั้น1ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะก็งานเริ่มตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่
อ่า
5 พฤศจิกายนนี้ก็นุ่งโจงห่มสบายแล้วก็ไปกันได้เยอะๆเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมาชวน
งานดี แล้วก็อย่าลืมติดตามพรหมลิขิตกันด้วยนะคะอันนี้คือไงจิตใจจดจ่อกับภาพ
ค่ะ ใช่ จดใช่
จดจ่อพรหมลิขิตกำลังเข้มข้น
จดจ่อ
on air ทุก่จันทร์อังคารพุธนะคะดูกันยาวๆฉ่ำๆมาเลย
คะ ค่ะ
อืมติดตามไหมคะ
ติดตามอย่างใกล้ชิดเลย
เมื่อ
ใกล้ชิด
โดยเฉพาะคุณหลวงไทสะ
วานออน
เออ
ต้องติดตามเลยเพราะผมดกมากค่ะ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะคะเนี่ย
เป็นความการชื่นชม
โอเค
เป็นการ
เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดนักแสดงด้วยกันไง
โอเคโอเค
อันนั้นก็คือความสุขทางใจของแจ็คกี้
ใช
ค่ะ
มาที่ค่วามสุขทางใจของดิฉันและเหล่า FC ของพี่ฮิวโก้กันดีกว่า
เออ
เธอตอนเด็กๆก็คือฉันไปรอหน้าแผงหนังสือเพื่อไปซื้อนิตยสาร
อ่า อืม
คือหล่อมาตั้งแต่เด็กเล็กๆแล้วก็ยังคงดูดีจนถึงปัจจุบันแล้วเข้าเรื่องได้หรือยัง
ได
ได้เลย
โอ้เคค่ะ
เข้าเถอะ
ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูคอนเสิร์ตของพี่ฮิวโก้นะคะห่างหายไปถึง6 ปีเลยทีเดียวติดตามกันค่ะ บริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชนค่ะ เตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ 6 ปีของพี่ฮิวโก้นะคะ กับงานฮิวโก้เล่นของนอกค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะคิดถึงมาก ๆ เลย เพราะว่าพี่ฮิวโก้ได้เป็นนักร้อง นักดนตรี แนวโฟล์กร็อกนะคะ ผสมกับสไตล์บลูค่ะ ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองมาก ๆ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในสนามมวยลุมพินีคุณ
โอ
ดีจัง
้
จัดเต็มแสงสีเสียงสุดมันค่ะ ร่วมด้วยแขกรับเชิญสุดปังจริง ๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
The Boy Way นะคะ Southside คุณดาเอนโดฟิน
อืม อืม
วารินดา รวมถึงศิลปินต่างประเทศที่ได้รับรางวัล แล้วก็ผ่านเวทีระดับโลกมากมายอาทิเช่น
ค่ะ
นอร์วูดยังนะคะ ลุคสมิธแซมบลูเอกาด
ค่ะ
คลินต์วิลเลียมส์ค่ะ แล้วก็ไมค์บราวน์นะคะ เป็นการรวมตัวกันของศิลปินมากความสามารถจริง ๆ ไปเลยไปจองบัตรกันเลยค่ะ จองได้แล้วนะคะที่ www.theconcert.com ค่ะ คอนเสิร์ตฮิวโก้เล่นของนอก จะเกิดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่สนามมวยลุมพินีค่ะ
อืม
6 ปีนะ
ใช่
ที่ไม่ได้ดู
อืม
รับรองว่าคนเต็มแน่นอน
ใช่บัตร
ใช่
แล้ว
ราคาดีด้วยเมื่อกี้
รีบจับจองกันเลย
รีบตาไว
อืม
ถูกต้องโอ้ขึ้นแล้วตอนนี้
ใช่
ฉันที่ไม่เห็นเองตาบอดเองนะคะเอาละค่ะช่วงหน้าค่ะ
<laughs>
Daily C3 นะคะพี่ซีชปวีค่ะเขาจะมาอัปเดตนะคะว่าในงาน Scary Face ของ Apple เนี่ยมีอะไรมาเปิดตัวบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
เดย์แฮร์แชมพู
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาติดตาม Daily C3 นะคะ ดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ทุกข่าวเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับสังคมไทยค่ะ วันนี้อยากจะบอกว่าตามหมายข่าวแล้วนะคะ ก็เป็นดีเดย์ที่ Apple เนี่ยแอบทยอยปล่อยเทคโนโลยีตัวใหม่มาส่งท้ายปีในช่วงเทศกาลของขวัญค่ะ ในคอนเซปต์ Scary Fast มันเร็วมาก มันคืออะไรไปดูกันค่ะ
งาน Scary Fast คราวนี้ Apple ต้องการโชว์การเปลี่ยนผ่านสู่ Apple Silicon อย่างเต็มตัวเปิดตัวชิป M3 ทั้ง 3 รุ่นพร้อมกันคือ M3 M3 Pro และก็ M3 Max พัฒนาบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร ประมวลผลแรงขึ้น แต่ใช้พลังงานน้อยลงค่ะ สิ่งที่ Apple ชูไฮไลท์แบบขีดเส้นใต้ 2 เส้นคือ GPU ที่มาพร้อมคุณสมบัติใหม่ๆในระดับฮาร์ดแวร์ อย่าง Dynamic Caching ที่ช่วยจัดการหน่วยความจำฮาร์ดแวร์ในเครื่องแบบเรียลไทม์ทำให้การประมวลผลไม่ว่าจะเกมจะแอปอะไรที่ต้องใช้กราฟิกหนักๆทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม ฟีเจอร์ที่เขาไฮไลท์ชื่อว่า Mesh Shading และ Ray Tracing ที่ทำให้แสงเงาต่างๆ และการสะท้อนแสงสมจริงยิ่งขึ้นในแอปและเกม 3 มิติค่ะทำให้ Mac กลายเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลดีๆตัวหนึ่งได้เลยแหละ นอกจากนั้นยังอัปเกรด Neural Engine ที่ส่งผลให้ AI ทำงานเร็วขึ้นถึง 60%ส่วนงานด้านมีเดียสำหรับคนในสาย production ทั้งหลายก็ใส่ Media Engine ที่รองรับ codec วิดีโอยอดนิยม รวมถึงการถอดรหัส AV1 ทำให้เวลาเล่นวิดีโอสตรีมมิ่งอ่ะจะประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝั่งของอุปกรณ์ใหม่ๆ เปิดตัว MacBook Pro 14 และ 16 นิ้ว อัปเกรดเป็นชิปตระกูล M3 เพิ่มสีใหม่คือ Space Black สวยมากค่ะ แต่สีนี้จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นชิป M3 Pro แล้วก็ M3 Max เท่านั้นนะคะ หน้าจอเป็น Liquid Retina XDR ความสว่างสูงสุด 1,600 นิต แบตเตอรี่เคลมว่าใช้งานได้นานสูงสุด 22 ชั่วโมง ยกเว้นแค่ MacBook Pro จอ 14 นิ้วที่เป็น M3 Pro ใช้ได้นานสูงสุด 18 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ มีชิปให้เลือกตามความต้องการในการใช้งานที่ต่างกันด้วยนะ MacBook Pro ชิป M3 ที่เหมาะกับเหล่านักเรียนนักศึกษานักธุรกิจและเหล่าครีเอเตอร์เรียกว่าครอบคลุมทุกการใช้งานเลยค่ะรวมถึงการเล่นเกม 3D ก็ไม่แพ้เครื่องเกมคอนโซล ส่วน MacBook Pro ที่ใช้ชิป M3 Pro เหมาะกับงานด้านมืออาชีพโปรแกรมเมอร์ นักวิจัย ไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อ Photoshop โมเดล 3 มิติที่ซับซ้อน แถมต่อจอนอกความละเอียดก็สูงสุดๆ เลยได้ถึง 2 จอ ส่วน MacBook Pro ชิป M3 Max เนี่ยก็เหมาะกับ AI Developer นักตัดต่อสายมืออาชีพแบบ 3D Artist เลย หรือว่าคนตัดต่อที่ใช้ไฟล์ 4K แบบจัดๆ 8K ไปเลย อันนี้ก็ทำได้ค่ะ เพราะเขาให้หน่วยความจำแบบรวมถึง 128 กิก และใช้จอนอกได้แบบ High Res 4 จอไปเลย ปิดท้ายกันแบบจุกๆ ด้วย iMac จอ 24 นิ้วดีไซน์เดิม แต่อัปเกรดเป็นชิป M3 หน้าจอขนาด 4.5K ค่ะเป็น Retina Display จอดูบางมากเลยค่ะ ซึ่งสิ่งที่ Apple เขาย้ำและผนวกการทำงานกับ iPhone อย่างไร้รอยต่อ ก็คือเรื่องของการรับสายอ่านข้อความทำได้บน Mac และเชื่อมต่อกันได้ใน Ecosystem ของตัวเอง
ในปีนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่า Apple ยังกักสเปคอยู่ iPhone ที่ปล่อยออกมาเนี่ยอยากให้มีเทคโนโลยีนั้นนี้โน้นอีกก็เข้ามาคุยกันผ่าน community ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีบนเพจซีนะคะ เอาไว้ซีจะได้มีเรื่องราวดีๆที่ต่อยอดและนำเสนอเนี่ยจะได้ส่งตรงถึงทุกๆคนเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ซีด้วยนะคะ
ค่ะปิดท้ายวันนี้ค่ะเราพาไปดูบรรยากาศการรวมตัวนะคะของคนคลั่งเสื้อบอลกันกับกิจกรรมไม่บ้าเสื้อบอลไม่ต้องมาค่ะ
เป็นไรอะกดอะไรอะ
ชัดเจนชัดเจน งานนี้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะที่ร้าน Black Canyon สาขา Search Studio รามคำแหง 81 โดยคุณเกียงนันทขว้างศิระสุนทรผู้จัดรายการบ้าบอคนบ้าเทรนด์วิทยุครอบครัวข่าวนะคะได้ชวนพี่อาร์มวิบูลย์ผู้บริหารวิทยุครอบครัวข่าวและกลุ่มบริษัท Search Group นะคะพี่บิ๊กจ้าสาธิตกูรูและผู้ประกาศข่าวกีฬาทางช่อง 3 ร่วมด้วยแฟนคลับแล้วก็สาวกคนบ้าเสื้อบอลค่ะมาอัปเดตเทรนด์เสื้อบอลแล้วก็ร่วมชมนะคะเสื้อบอลสุดหายากคือคนที่ไปร่วมงานบอกเลยว่าได้ทั้งความรู้ได้สาระเกี่ยวกับเสื้อบอลของทีมฟุตบอลชั้นนำทั่วโลกแบบเต็มอิ่มท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองด้วยในงานเนี่ยยังได้คุณสุวิทย์วังพัฒนมงคลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไฮคิวผลิตภัณฑ์อาหารและผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะคะได้นำบูธอาหารจากผลิตภัณฑ์โรซ่าค่ะที่รังสรรค์เมนูอร่อยสุดล้ำจาก AI มาเสิร์ฟให้อิ่มอร่อยกันทั่วหน้าอีกด้วย
ค่ะ
รวมถึงบริษัท NSL Foods จำกัดนะคะก็ได้นำผลิตภัณฑ์ข้าวสารโทษทีค่ะนำผลิตภัณฑ์ข้าวแท่งหลากรสนวัตกรรมอาหารแสนอร่อยนะคะมาเสิร์ฟให้กับทุกคนด้วยกิจกรรมดีๆจากวิทยุครอบครัวข่าวแบบนี้มีต่อเนื่องแน่นอนก็ติดตามอัปเดตได้ทุกช่วงของสถานีนะคะผ่านคลื่นวิทยุสทร
ค่ะ
FM 106 MHz ค่ะแล้วก็ Facebook วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ค่
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลชัวนะคะ และรัชชาวิตซี Whitening Cream ชุดพิธีกรจากปานิคลอเซ็ตค่ะ วันนี้พวกเรา3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ